สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูสาในรายวิชาภาษาไทยวันนี้คุณครูมีหัวข้อเรื่องการสร้างคำในภาษาไทย เพราะโลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงภาษาก็เช่นกันมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อเพิ่มจำนวนคำให้มีความหลากหลายขึ้นโดยการสร้างคำในภาษาไทยนั้นก็คือการนำคำมูลมาประกอบกันตั้งแต่สองคำขึ้นไปให้ได้คำประสมคำซ้อนและคำซ้ำนั่นเองค่ะ
คำประสมเกิดจากการนำคำมูลที่มีความหมายต่างกันตั้งแต่สองคำขึ้นไปมารวมกันแล้วเกิดความหมายใหม่แต่ยังมีเค้าความหมายของคำเดิมอยู่นั่นเองค่ะยกตัวอย่างเช่นนำคำว่าคอมารวมกันกับคำว่าห่านกลายเป็นคำใหม่ค่ะคือคำว่าคอห่านซึ่งมีความหมายว่าส่วนของโถส้วม แต่ถ้าเราให้ความหมายว่าเป็นคอของห่านเราจะไม่จัดเป็นคำประสมนะคะดังนั้นเราจะต้องสังเกตและตีความหมายของคำในประโยคให้ถูกต้องอีกด้วยค่ะ ในการพูดหรือเขียนนักเรียนจะต้องสังเกตความหมายของคำที่เป็นคำประสมในประโยคยกตัวอย่างเช่นในประโยคที่หนึ่งค่ะคุณพ่อจะช่วยบังคับหางเสือเพื่อให้เรือแล่นไปตามทิศทางที่คุณปู่บอกและในประโยคที่สองการขยับของหางเสือโคร่งยังสามารถใช้บ่งบอกถึงอารมณ์ความรู้สึกเหมือนกับแมวบ้านในสองประโยคนี้มีคำที่เขียนเหมือนกันค่ะคือคำว่าหางเสือนักเรียนคิดว่าประโยคใดจัดเป็นคำประสมเอ่ย เรามาเฉลยพร้อมกันค่ะในประโยคที่หนึ่งหางเสือหมายถึงเครื่องถือท้ายเรือใช้บังคับทิศทางซึ่งมีความหมายใหม่ดังนั้นหางเสือในประโยคที่หนึ่งจัดเป็นคำประสมค่ะ ส่วนประโยคที่สองหางเสือหมายถึงหางของเสือซึ่งมีความหมายตรงตัวแบบนี้ไม่จัดเป็นคำประสมนะคะ การสร้างคำลักษณะที่สองคือคำซ้อนซึ่งมีอยู่ด้วยกันสองประเภทค่ะ หนึ่ง คำซ้อนเพื่อความหมาย สอง คำซ้อนเพื่อเสียง คำซ้อนเพื่อความหมายต้องเป็นคำที่มีความหมายเหมือนคล้ายและตรงข้ามกันมาซ้อนกันค่ะยกตัวอย่างเช่นคำว่า บ้านเรือน เล็กน้อย ได้เสีย รูปภาพ ชั่วดี ทรัพย์สินค่ะ และคำซ้อนเพื่อเสียง เป็นคำที่มีเสียงพยัญชนะหรือสระเหมือนกัน มารวมกัน เพื่อช่วยเน้นเสียง เพิ่มความไพเราะ คำที่นำมารวมกันนั้น อาจไม่มีความหมาย หรือมีความหมายเพียงคำเดียวก็ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คำว่า เกะกะ จริงจัง งอแง อ้างว้าง ราบคาบ ออดอ้อน เป็นต้นค่ะ การสร้างคำลักษณะที่สามคือคำซ้ำค่ะ ซึ่งคำซ้ำเป็นคำที่เกิดจากการซ้ำเสียงคำเดียวกัน เพื่อทำให้เกิดคำใหม่ได้ความหมายใหม่ คำซ้ำมีอยู่สองลักษณะค่ะ คือ หนึ่ง คำซ้ำไม่เปลี่ยนเสียง เป็นการซ้ำคำเดิมโดยการเติมไม้ยมกเข้าไปค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า พี่ๆ น้องๆ กล้วยกล้วย ราวๆ ค่ะ และ สอง คำซ้ำเปลี่ยนเสียง เป็นการเปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์ เพื่อเน้นความหมายของคำ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ชอบชอบ หิวหิว ดีดี สตุ้งสตางค์ เป็นต้นค่ะ
การสร้างคำมีโครงสร้างพื้นฐานคือ การนำคำมูลตั้งแต่สองคำขึ้นไปมารวมกัน ทำให้ได้ความหมายใหม่ แต่ยังมีเค้าความหมายเดิมนั่นเองค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ